สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี สีทุกท่านนะครับ นี่มา ดูวัวผสมจริงนะครับตัวจริง พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ มาจากฟาร์ม MK นะครับ ตองสาม เรียกใช้บริการได้ครับ สงวนฟาร์ม เบอร์หมอเบอร์อะไรครับ
092
092
410
410
9313
56313
9313
9313เดี๋ยว มีเบอร์ไว้ ต้นคลิปนะครับ เอาจัดไป ขึ้นเลยฮึบ <laughs> อยู่ ไอ้บ้านตะโคงครับ อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เจ้าของ พ่อพันธุ์วัวนะครับ สงวนฟาร์มครับ PS5 สงวนฟาร์มบุรีรัมย์ เรียกใช้บริการได้ครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับ ตัวไหนผสมติดยากครับเรียกใช้บริการครับตัวจริงเลยครับ จัดไปเลยลูก ฮึบ
เตือนกันเราได้เลิกเนาะ
ตัวไหนผสมติดยากเรียกเลยครับเขตบริเวณ รับบริเวณไหนหมอ
บ้านด่านห้วยราช เมืองเป็นบางส่วนคูเมืองเป็นบางส่วน
อำเภอบ้านด่านห้วยราชอำเภอเมืองอำเภอคูเมืองเป็นบางส่วนนะครับ บริเวณใกล้เคียงครับ รัศมี30 40 30 กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ครับผม
30 กิโลเมตรครับเอาขึ้นแล้วจัดไปแล้ว จัดไปแล้ว จัดไปแล้วครับหนึ่งดอก ย่าง ไม่เต็มที่ครับ แล้วอีกดอกนึงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย อึ๊บ สมจริงครับเลือดร้อย ครับ กินอีกสักดอกหนึ่ง ฮึบ ตัวใหญ่มากบึกหนาบึก ลำบึกเลย อ๋อตั้งลำตั้งลำจัดเลย ฮึบ หนามากครับ ลำตึ๊บเลย MK ตอง3นะครับ